เวลาเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงองค์กรครั้งใหญ่ๆเนี่ย ส่วนใหญ่เรามักจะนึกถึงบริษัทเอกชนใช่ไหมครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาดูกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากๆครับ เป็นการพลิกโฉมหน่วยงานราชการแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย คือพอพูดถึงหน่วยงานรัฐปุ๊บ ภาพจำที่หลายๆ คนมีก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความเป๊ะความเคร่งครัด อะไรที่มันอาจจะดูช้าไปบ้าง แล้วก็เอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรได้ยากใช่ไหมครับ ซึ่งภาพแบบนี้แหละครับที่เป็นโจทย์ใหญ่เลยสำหรับผู้นำที่อยากจะเข้ามาสร้างความเปลี่ยนแปลง แต่ว่าเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมันแตกต่างออกไปเลยครับ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้ามีผู้นำคนใหม่ ที่ตัดสินใจจะท้าทายภาพจำเดิมๆเหล่านั้นแบบตรงๆเลย วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของกรมการพัฒนาชุมชน หรือที่เรียกสั้นๆว่าพชครับ ที่มีผู้นำคนใหม่เข้ามาพร้อมกับวิสัยทัศน์ที่ต้องบอกว่าแตกต่างแบบสุดขั้วเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเขาทำได้ยังไง โอเคครับ ทีนี้เรามาลงลึกกันที่แก่นความคิดกันเลยดีกว่าว่าอะไรคือหัวใจสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ จริง ๆ แล้วมันตั้งอยู่บน สอง แนวคิดหลักที่ทรงพลังมาก ๆ เลยครับ แนวคิดแรกก็คือการมององค์กรให้เป็นเหมือนบ้าน และอีกแนวคิดก็คือการขับเคลื่อนภารกิจในฐานะธุรกิจเพื่อสังคม ไอการเปลี่ยนจากคำว่ากรมมาเป็นบ้านเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การเล่นคำนะ แต่มันคือการเปลี่ยนวัฒนธรรมองค์กรกันตั้งแต่รากเลย คือเปลี่ยนจากที่ที่เน้นแต่กฎระเบียบขั้นตอน มาเป็นที่ที่เน้นการดูแลเอาใจใส่กันเหมือนคนในครอบครัวจริง ๆ แล้วก็อีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ social business หรือว่าองค์กรที่ขับเคลื่อนด้วยภารกิจ โดยใช้สินทรัพย์ทุกอย่างที่มีบนความเชื่อมั่นข้อเดียวเลยครับ คือคนทุกคนมีศักยภาพ สามารถพัฒนาได้ถ้าได้รับโอกาส เอ๊ะ แล้วสินทรัพย์ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือพอชอเนี่ยเขามีต้นทุนที่ทรงพลังมาก ๆ อยู่ในมือ สาม อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยก็คือข้อมูล ข้อมูลชุมชนที่แบบมหาศาลมากๆ สอง คือคนครับ ทั้งเครือข่ายเจ้าหน้าที่แล้วก็ภาคีต่างๆ ที่แข็งแกร่งอยู่ทั่วประเทศเลย และอย่างที่ สาม ก็คืองบประมาณ และกองทุนต่างๆ ที่พอชอดูแลอยู่คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วจะบริหารของดีๆทั้ง สาม อย่างนี้ยังไงล่ะ ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด และคำตอบของคำถามเมื่อกี้ก็อยู่ที่นี่เลยครับ นั่นก็คือการใช้พลังของคำว่าทีมเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนองค์กร ซึ่งต้องย้ำเลยนะครับว่านี่ไม่ใช่แค่คำขวัญสวยๆนะ แต่มันคือกรอบการทำงานที่ชัดเจนมากๆเลย ทีมในที่นี้เนี่ยอาจจะบอกได้ว่าเป็นเหมือนระบบปฏิบัติการหรือ โอ เอส ใหม่ของ พี เอช โอ เลยก็ได้ครับ โดยที่แต่ละตัวอักษรเนี่ยมีความหมายของมันนะ T ก็คือ trust หรือความเชื่อมั่น E คือ empathy ความเข้าอกเข้าใจกัน A คือ active ความรวดเร็วทำงานเชิงรุก และสุดท้าย M คือ management การบริหารจัดการให้งานมันสำเร็จลุล่วง ทั้ง สี่ อย่างนี้แหละครับ คือหลักการที่ขับเคลื่อนทุกอย่างในองค์กร เอาล่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจปรัชญาและหลักการทำงานกันไปแล้ว เรามาดูอะไรที่มันจับต้องได้กันบ้างดีกว่าครับ ซึ่งก็คือ สี่ นโยบายที่ต้องบอกว่ามันสะท้อนแนวคิดทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยออกมาได้แบบชัดเจนที่สุดเลย มาเริ่มที่นโยบายแรกกันเลยครับ เป็นนโยบายที่ประกาศออกมาแบบชัดๆ เด็ดขาดมากๆ นั่นก็คือ เลิกประชุมในโรงแรมครับ ใช่ครับ ฟังไม่ผิด ยกเลิกการจัดประชุมอบรมสัมมนาทุกอย่างในโรงแรมไปเลย หลายคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ก็เพื่อประหยัดเงินนะสิ ซึ่งมันก็ใช่ครับ แต่เหตุผลเบื้องหลังจริงๆ เนี่ย มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย มันคือการส่งสัญญาณให้คนในองค์กรทุกคน หันกลับมาดูแลบ้านของตัวเอง กลับมาใช้ทรัพยากรที่กรมมีอยู่แล้วให้มันคุ้มค่าที่สุด เป็นการปลูกฝังวัฒนธรรมให้เห็นคุณค่าของที่ครอบครัวเรามีอยู่แล้วนั่นเองครับ มาดูนโยบายที่ สอง กันต่อเลยครับ นโยบายนี้เรียกได้ว่าเป็นการบริหารคนโดยใช้หัวใจนำทางอย่างแท้จริงเลยนะ ภายใต้หลักการที่จำง่ายๆเลยครับว่า ถูกที่ถูกเวลา ถูกคน อันนี้ต้องบอกเลยว่ามันเป็นการฉีกกรอบการบริหารงานบุคคลของภาครัฐแบบเดิมๆไปเลยครับ เพราะเขาเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สามารถยื่นเรื่องขอย้ายกลับภูมิลำเนา เพื่อไปดูแลครอบครัวได้ตามความจำเป็นจริง ๆ โดยที่ไม่ต้องไปรอรอบการโยกย้ายตามปกติ ซึ่งนี่แหละครับคือการแสดงออกที่ชัดเจนที่สุดแล้วของวิสัยทัศน์ที่ว่าพอชคือบ้าน ที่ซึ่งความจำเป็นของสมาชิกในครอบครัว จะต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่เป็นอันดับแรก มาถึงนโยบายที่ สาม ครับ เป็นคำสั่งที่สั้นมาก กระชับแต่ทรงพลังสุดๆ นั่นก็คือ อย่าด่ากรม ฟังดูเผินๆอาจจะดูแรงๆนะครับ จริงแล้วมันมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ข้างในครับ คือหัวใจสำคัญของนโยบายนี้มันอยู่ที่การแยกแยะครับ การวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้บริหารเป็นคนๆไปเนี่ย อันนี้ทำได้เลยเป็นเรื่องปกติ แต่การกระทำอะไรก็ตามที่จะมาทำลายชื่อเสียงของกรมในภาพรวม ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนบ้านของทุกคนเนี่ย อันเนี้ยคือสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ครับ มันเลยไม่ใช่การปิดกั้นความคิดเห็นนะ แต่เป็นการสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของ และความรับผิดชอบร่วมกัน ในการที่จะปกป้องบ้านของตัวเอง มาถึงข้อสุดท้ายครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่นโยบายเป๊ะๆซะทีเดียว แต่เป็นบทเรียนสำคัญที่หล่อล้อมปรัชญาการทำงานของที่นี่เลย นั่นก็คือการให้ความสำคัญกับความทันเวลาที่ต้องมากกว่าความสวยงามที่ล่าช้าครับ เรามาสรุปกันอีกทีครับว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันสำคัญยังไง คือนโยบายทั้ง สี่ ข้อที่เราเพิ่งดูกันไปเนี่ยมันไม่ใช่คำสั่งที่ออกมาแบบลอยๆ หรือกระจัดกระจายนะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากๆ ของยุทธศาสตร์หลักในการทำงานที่ใหญ่กว่านั้น นั่นก็คือสร้างคนพัฒนางาน และประสานเครือข่ายครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านหรือว่าการใช้พลังของทีม ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดกันมาเนี่ยมันถูกขับเคลื่อนด้วยเป้าหมายสูงสุดแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นครับ นั่นก็คือการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน